สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกคริสตจักรพระนิเวศภูเก็ตและท่านผู้ชมทุกท่านครับ เรามาพบกันอีกนะครับใน การที่จะฟังพระเจ้าในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ สภาวะ โควิด -19 ที่กำลังระบาดไปทั่วโลกขณะนี้ ใกล้จะถึง 3,900,000 รายเข้าไปแล้วนะครับ สถานการณ์ดูน่าจะหดหู่และหมดหวังโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของด้านเศรษฐกิจนะครับ ทำให้หลายๆคนก็ หมดความหวัง ในเรื่องของเศรษฐกิจเพราะว่า นักเศรษฐศาสตร์ทั้งหลายก็ได้มาวิเคราะห์นะครับว่าเศรษฐกิจ ทั้งโลก จะชะลอตัวแล้วก็ มีสภาวะฝืดเคืองไปเป็น1 ปีเลยนะครับ ดังนั้นในสภาพที่ ดูเหมือนจะหมดหวังเช่นนี้นะฮะเราจะ ยังคงรักษาความหวังของเราไว้ได้อย่างไรนะครับ ในสัปดาห์นี้ วันอาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับ พระวจนะพระเจ้ามีคำตอบให้กับเรา ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 6 ข้อ 18 ถึงข้อ 20 บอกว่า พระเจ้าทรงกระทำเช่นนี้เพื่อว่า เรา ผู้ได้หนีมายึดความหวัง ซึ่งทรงหยิบยื่นให้ จะได้รับกำลังใจอย่าง ใหญ่หลวง โดยสองสิ่งนี้ ที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง เพราะเป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าจะตรัสมุสา เรามีความหวังนี้เป็นสมออันมั่นคงและแน่นอนของจิตใจความหวังนี้ เข้าสู่อภิสุทธิสถานหลังม่านนั้นที่ซึ่งพระเยซูได้เสด็จนำหน้าเราทรงเข้าไปก่อนแล้วเพื่อเราพระองค์จึงได้เป็นมหาปุโรหิตชั่วนิรันดร์ตามแบบของเมลคีเซเดกนะครับ เฉพาะอย่างยิ่งในข้อ 19 บอกว่า เรามีความหวังนี้เป็นสมออันมั่นคงและแน่นอนของจิตใจนะครับ พระเจ้าจะเป็นผู้ที่จะทำให้ความหวังของเรานั้นเหมือนกับสมอเรือนะครับที่ปักแน่นลงไป ที่มั่นคงและก็แน่นอนนะครับ ดังนั้นเองในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับ ทีมงานเทศนาของเราคริสตจักรพระนิเวศของเรามีทีมเทศนา 7 ท่านด้วยกันนะครับ มีแบ่งเป็นระยะที่ 1 แล้วก็ระยะกลางแล้วก็รุ่นใหม่นะครับระยะที่ 1 ก็มีผมกับอาจารย์นวพรนะครับ ระยะที่ 2 ก็มี คุณศิรินาถและก็คุณนภพรนะครับส่วนนักเทศรุ่นใหม่ก็มีอาจารย์ราชกิจ มีหมอปอยแล้วก็มีคุณอริทัศน์นะครับดังนั้นในวันอาทิตย์นี้ พี่น้องจะได้ฟังคำเทศนาจากคุณศิรินาถบุญแสงนะครับทีมเทศนาของคริสตจักรพระนิเวศ ผมมีความเชื่อว่าพระเจ้าสามารถตรัส กับเราผ่านพระเจ้าผ่านคนหลายๆรุ่นได้นะครับดังนั้นสัปดาห์นี้ให้เรามาฟังพระเจ้าผ่านคุณศิรินาถบุญแสงนะครับ ว่าพระเจ้ายังจะให้เรามีความหวังเหมือนกับสมอที่ปักแน่นลงไปในท้องทะเลได้อย่างไร พบกันในวันอาทิตย์นี้ 10:30 นครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ